ความได้เปรียบของ BYD คือการเป็นแนวหน้าการพัฒนารถยนต์ BEV และ Plug-in Hybrid ที่สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าหลากระดับ ตั้งแต่ไม่แพงจนถึงแพงสุดกู่ได้ ความได้เปรียบนี้ทำให้สร้างความได้เปรียบในตลาดไทยเพราะว่ามี Product ให้เลือกเยอะครับ แต่ก่อนที่จะวิเคราะห์นั้น เรามีข่าว Hot News ล่าสุดก็คือ BYD Rever Thailand เปิดเผยแผนเยียวยาสำหรับลูกค้าที่ซื้อ BYD Atto สาม Dolphin ด้วยมอบ Cashback สูงสุด หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เพื่อให้ลูกค้าซื้อ Atto สาม หรือว่า Dolphin คันใหม่ก็ได้ภายในสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ไม่ว่าจะยังไงทุกคนก็ยังรอคอย byd Dolphin เวอร์ชันผลิตไทยที่จะกล้าตั้งราคาจำหน่ายเท่าไหร่กันแน่ ปัญหาคือตอนนี้หลายฝ่ายกลับคาดหวังว่า BYD Dolphin ตัวผลิตไทย จะทำราคาต่ำกว่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าต่ำกว่าตัวที่ผลิตจีนแล้วมาดั้มราคาลดสต็อกด้วยซ้ำ เอ่อ มันก็สร้างความคาดหวังไว้เยอะอยู่นะครับ อาจทำให้หลายคนเข้าใจผิดกันว่ารถผลิตเวอร์ชันไทยเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าที่ผลิตจีน เอ้า บางคนบอกว่าผลิตไทยใช้ของไทยราคาก็ต้องถูกกว่าจีนสิ อย่างนี้เนาะ แต่ความจริงแล้วนะครับ ในระดับอุตสาหกรรม ต้นทุนการผลิตรถยนต์ BYD Dolphin ในไทยเนี่ยยังต้องภาวนาเรื่องต้นทุนการผลิตที่จะไม่รู้ว่าสูงกว่าที่จีนมากมายแค่ไหนกันนะครับ ไอการตั้งราคาต่ำกว่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นไปไม่ได้เลย แต่ปัญหาคือจะตั้งราคาเท่าไหร่ดี เพราะราคาเดิมดั้งเดิมนั้นตั้งอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในตัวเริ่มต้น ตัวผลิตไทยนั้นจะทำราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคงขายยากครับอาพูดตรงเนาะ ดังนั้นตัวผลิตไทยต้องตั้งราคาประมาณ หกแสน กว่าๆด้วยซ้ำ เอาตีสักประมาณ หกแสนสามหมื่น บาทยังเป็นไปได้ครับ ถ้ามองในแง่ดีคือตัวรถเนี่ยก็ยังราคาถูกแล้วก็ออปชั่นก็ต้องดีมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะจะเอาอะไรมากมายกว่านั้นละครับ แต่ไม่ว่าจะมุมมองไหนนั้น เราเชื่อว่ากระแส BYD Dolphin เวอร์ชันผลิตไทยช่วงแรกนั้น อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้าง กระแสไม่ได้แรงมากด้วยซ้ำ เพราะว่าหลายคนกลัวว่าจะซื้อ Dolphin เวอร์ชันผลิตไทยเนี่ยราคามันก็ลดลงไปอีกหรือเปล่านะ และคิดว่าคนไทยเนี่ยยังไม่ลืมจนกว่ารอ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วค่อยซื้อ Dolphin ตอนนั้นเลยก็ได้ครับ แต่ว่าคนที่จะไม่รอดไม่โอเคก็คือผู้ผลิตนั่นเองนั่นแหละครับนะ ในความคิดเรากลับมองว่า BYD Thailand ในอนาคตเนี่ยคงไม่ได้คาดหวังพึ่งพายอดขายจาก Dolphin เป็นหลักเท่าไหร่ แต่น่าจะมีสินค้าให้เลือกเป็นทางเลือกในการขาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกความจริงอย่างหนึ่งว่า รถยนต์เนี่ยพึ่งพายอดขายรถยนต์ราคาต่ำกว่าล้านทั้งนั้น ด้วย volume การผลิต และยิ่งผลิตเยอะมากๆ ขายดีมากเท่าไหร่ ก็ได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นครับ มีความเป็นไปได้ว่าทางออกของ BYD Thailand คือ หาความพยายามที่จะผลิตรถยนต์ที่มีไซส์ใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกับ Dolphin มาผลิตเสริมจำหน่ายแทน แต่ว่าเป็นรถรูปแบบอื่น ถ้ามาเมื่อไหร่คิดว่าจะเป็นผลดีต่อตัวบริษัทเองเสียด้วยซ้ำครับ และคิดว่าผลิตภัณฑ์แห่งความหวังที่จะสร้างยอดขายและควรรีบผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยก็คือ บี วาย ดี หยวนอัพ เอส ยู วี ระดับ B segment ขนาดตัวถังประมาณ Toyota Yaris Cross ในไทย บี วาย ดี หยวนอัพ อีกชื่อหนึ่งว่า Atto ทู เปิดตัวในตลาดจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้าให้มองตรงๆว่าดีไซน์น่าจะโดนคนไทยอยู่ไม่น้อยเลย และค่อนข้างน่าใช้ด้วยความที่เป็น เอส ยู วี เล็ก ไม่ถึงกับเล็กมากๆนะฮะ แต่ดูรีวิวเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเน้นความสะดวกสบาย คือมีพื้นที่ห้องโดยสารขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร ห้า คน นั่งก็สูงชันมากขึ้นนะครับ Headroom ก็ดีขึ้น อธิบายว่าภายนอกเนี่ยดูไม่ได้ใหญ่มาก แต่ข้างในนั่งสบาย วัสดุการตกแต่งดูดีใช้ได้ มาคล้ายแนว Toyota Yaris Cross นั่นเอง บอกเลยว่ารุ่นนี้จะมาช่วยสถานการณ์ BYD Thailand ด้วยซ้ำ เพราะตลาด เอส ยู วี ราคา หกถึงเจ็ด แสนบาทนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับในไทย คงไม่มีผู้เล่นในไทยนี้อีกนานสักประมาณ สองถึงสาม ปี ถ้าเทียบกับขุมพลัง บี อี วี นะฮะ ปัญหาสำคัญของ บี วาย ดี หยวนอัพในตลาดจีนก็คือ ดันตั้งราคาเทียบเท่ากับ BYD Dolphin เป๊ะ เผลอๆนะ รุ่นเริ่มต้นของหยวน Plus เองดันถูกกว่า Dolphin ด้วยซ้ำนะแม่เจ้า และผลลัพธ์ก็คือหยวนอัพมาแชร์ยอดขายส่วนแบ่งกับ Dolphin ในจีนเยอะมากๆ เรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย คือแต่ก่อนเนี่ย Dolphin ขายดีสุดๆ เดือนละหมื่นกว่า สองหมื่น คันด้วยซ้ำนะ ติดท็อป ห้า มานานมาก แต่พอเจอ เอส ยู วี นี้เข้าไปปุ๊บ ราคาขายเท่ากันแน่นอนว่าลูกค้าต้องเปลี่ยนใจไม่น้อยเลยแหละ ตัดภาพกลับมาที่ BYD Thailand บ้างดีกว่าครับ แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งราคา Dolphin เวอร์ชันไทย ไว้เหมือนก่อนลดราคาด้วยซ้ำ หาลูกค้าซื้อยากเต็มทนแน่นอน ถ้าตั้งราคาแบบนั้น และยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะกลับมาโอเคหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ เอ่อหยวนอัพเนี่ย ถ้ามาใน range ราคาในประเทศไทยเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแทน Dolphin ดั้งเดิมไปเลย แต่ตัวท็อปคงไม่ต้องไปโดดไปถึง แปดแสน กว่าเอาแค่ เจ็ดแสน ปลายน่าจะพอไหวอยู่ แค่นี้เชื่อว่าคนน่าจะกลับมาตื่นเต้นกับ BYD อยู่บ้าง คือมันยังมีกลุ่มลูกค้าที่ยังตื่นเต้นกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นั่นเองครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้จัก BYD หยวนอัพ เราสรุปให้ฟังคร่าวๆ ก็คือคันนี้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า เก้าสิบห้า แรงม้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด สามร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ดูจากสเปคคร่าวๆ ก็เหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นการนำ Dolphin ทำเป็น เอส ยู วี เลยยังไงอย่างนั้น แถมชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตาจาก Dolphin ก็ไม่น้อยเลยแหละ ไม้ตายสำคัญของหยวนอัพนอกเหนือจากความเป็น เอส ยู วี แล้วคือการออกแบบภายในห้องโดยสาร ถูกปรับปรุงให้ดูเป็นมิตรมากกว่า Dolphin แผงดีไซน์เนี่ยเรียบง่ายมากๆครับ น่าจะเหมาะสำหรับใครหลายคน แต่ข้อเสียที่เห็นก็คือปุ่มปรับแอร์ที่เป็นปุ่ม physical จริงๆเนี่ยหายไปเลยนะครับคุณผู้ชม และแทนที่ด้วยหน้าจอสัมผัสที่รวมศูนย์อยู่ข้างในเลย นี่ก็จะเป็นข้อเสียหลักครับ ยวนอัพยังมีข้อดีบางอย่างก็คือการหุ้มวัสดุภายในห้องโดยสารที่หลายจุดดูดีกว่า Dolphin รวมถึง headroom หลังเนี่ยดีกว่า Dolphin แน่ๆครับ แต่ว่าเหมือนดีไซน์ชิ้นส่วนบางอย่าง เช่นแผงข้างประตูหน้ากับหลังเนี่ยกลับรู้สึกว่า Dolphin จะดูสวยงามกว่า คือมันจะดูร่วมสมัยดูอินเตอร์และวัยรุ่นกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วแต่คนจะชอบเลยเนาะ เอาล่ะยวนอัพจะมาไทยตอนไหน จับตาให้ดีครับ